เดี๋ยวนี้มาทักทายกันแล้วเหรอ รู้สึกว่าช่วงนี้จะทำคะแนนจังนะ เอาอีกแล้วนะดำนะ ดำมาเฝ้าปังๆอีกแล้วนะ ยังไง ยังไง ยังไงครับ อันนี้ มา มานี่มา มานี่เร็ว ยังไง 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 ต่อหน้าต่อตาเลยนะ ต่อหน้าต่อตาเลยนะ ดู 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 เกินไปแล้วนะ ขอมือหน่อย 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 เออ น่ะ น่ะ เห็นไหม เริ่มดมแล้วน่ะ มานี่มา มา มานี่ก่อน มานี่ก่อน ไม่คิดจะทักทายกันเลยเหรอ ไม่คิดจะทักทายกันเลยเหรอ เออ อ่ะ แบ็ค
มาจีบลูกสาวทุกวันเลย นี่ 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 นี่
อะไร อะไร แบ็ค อะไร อะไร
กลับบ้านกลับช่องบ้างนะ เนาะ
ว่าไง เดี๋ยวนี้มาทักทายกันแล้วเหรอ ฮะ มาทักทายกันแล้วใช่ไหม ฮะ ทำคะแนนเหรอ ไหนเอามือมาจับก่อน ถ้าทำคะแนนเอามือมาจับก่อนเร็ว มานี่ จับมือก่อนมา ทำคะแนนเหรอ ไม่ได้ ต้องมานี่ก่อน มา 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 มาจับมือก่อน มาเร็ว อ่ะ มาแตะมือกันก่อน ถ้าไม่แตะมือนี่ ถ้าไม่แตะมือนี่ไม่ได้นะ ต้องแตะมือกันก่อน รู้เรื่องแบบนี้ ยังไง ยังไง เอาไงดี